บัดนี้ วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวันที่ 30 เริ่มเวลาสวดมนต์ 22.11 น. ที่ข้าพเจ้านาย Rittidet สบายจิต ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เม โหนตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เม โหนตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เม โหนตุ สัพพทา เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวะตา เยภะเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตะทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเนนะ มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวตา เยภะเยนะ สันนิปตาตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยหะนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก อปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นะมะ ภะละวา ปุริโส สมิชฌิตัง วา พาหัง ปะ สาเลยะ ปะสาลิตัง วา พาหัง สมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะ <coughs> อันตราทิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปะตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาหะ โข เอกา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ มหาสมะโย ปะวะนัสมิง เทวกายา ภะสมาคตา อะคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ ตัตระ ภิกขะโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัญจะมะเนชา เต จะรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมะตา สุทันตา สูสู นาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิเย เกจิพุทธัง สะระณัง คะตาเสนะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะ มะนุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสันติติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เย ภายเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะยาหาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภาวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เอวตาสันนิปติตา ภาวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสสามิติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตถะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสมิ ยัตถะภุมมา ตัทธัสสิตาเยสิตา คีรีคัพภะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะละสันลีนา โลมะหัง สาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปสันนะมะตาวิราปิญโยปัจจเตสเต จัตตวาวะเนกปิลวัฏเวตโวอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะ ศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสะตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐคัสสตะลิงสตะเอเกสหัสสานังอมนุสานะ มัทธสุงอเปเกนันทมัทธคุงทิสาสัพพาภุตา อหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันต ยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส